มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงเหยื่อคนไทยนะคะ คราวนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณเปิ้ล นาคร ถูกหลอกสูญเงินไปกว่า หก ล้านบาท ถึงแม้จะดูข่าวทุกวัน แต่เจอเข้ากับตัวเองก็ไปไม่เป็นเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าต้องตามลุ้นแล้วว่าจะได้เงินคืนมามากน้อยแค่ไหนค่ะ นายนาครศิลาชัยหรือว่าเปิ้ล นาครพิธีกรและนักแสดงไปขอความช่วยเหลือกับทางตำรวจไซเบอร์ เพราะว่าญาติของน้องที่ใกล้ชิดเนี่ยตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เปิ้ล นาครเล่าแบบนี้ค่ะ มิจฉาชีพโทรมาหลอกลุงกับป้าของน้องคนนี้ บอกเป็นตำรวจหน่วยงานหนึ่งลุงเนี่ยเกี่ยวพันคดีฟอกเงินจะขอตรวจสอบบัญชี ออกอุบายให้สองคนแยกกันคนละห้อง ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกคนมาช่วยคุยเหมือนสอบปากคำยาวเลยคุณผู้ชม ตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่ม แล้วก็สั่งให้โอนเงินไปตรวจสอบทุกบัญชีทำไปเป็นสิบครั้ง รวมกว่า หก ล้านบาทจนเหลือเงินติดบัญชีอยู่ สามแสน ป้าฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เอ้ย นี่มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า เลยรีบวางสายและเข้าแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ก็บอกให้ปิดห้อง ล็อกห้องตั้งแต่เที่ยงวันถึงสองทุ่ม มันทำการพูดพูดพูดแล้วก็พูดพูดแล้วก็พูด มีการโอนเงินจากบัญชีแต่ละบัญชีสิบบัญชี จนมาถึงสองทุ่มเพิ่งมารู้ตัวว่าเงินในบัญชีหมดไปหกล้านบาท
เนี่ยค่ะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอทยอมรับว่าแผนประทุษกรรมของคนร้ายมันก็คล้ายๆคดีชาลอตแต่ว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่ายังไม่สามารถยืนยันได้ค่ะ
ดูแล้วน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ทำกับคุณชาลอตหรือหลายๆเคสที่ผ่านมาไหมฮะ
เป็นแผนประทุษกรรมเดียวกันนะครับในเบื้องต้นก่อนก็คือเป็นแผนประทุษกรรมเดียวกันผมฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้ามีลักษณะนี้ให้ท่านเชื่อไปเลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพ แล้วอย่าคุยต่อถ้าท่านเผลอคุยกับเขาไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยมันถูกสะกดจิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอเบอร์แปลกเจออย่างนี้วางสายนะครับแล้วถ้าท่านสงสัยอีกว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือไม่เนี่ยท่านโทรกลับมาที่หมายเลขเดียวเลยครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์รับแจ้งเหตุอาชญากรรมออนไลน์ของทางรัฐบาลนะครับ ทางเราจะตรวจสอบให้เอง
ไปสอบถามล่าสุดพอจะชื้นใจได้นิดหนึ่งคุณผู้ชม เพราะว่ามีการสั่งอายัดเงินในบัญชีธนาคาร ส่วนจะได้เงินคืนมาเท่าไหร่ คงต้องรอลุ้นค่ะ เรื่องทางคดีหลังจากนี้ก็ต้องสืบสวนต่อยาวๆนะคะ ใครเกี่ยวข้องบ้าง เท่าที่แอบได้ยินมา มีบัญชีม้าโอนเงินแปลงเป็นเงินคริปโตแล้วด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ